คลิปนี้ปิงจะพามาเที่ยวสิงคโปร์นะคะ เรื่องพีคเรื่องที่หนึ่งของคลิปนี้นะคะ ก็คือ ข้างล่างมันเป็นมูสแล้วข้างบนมันเป็นทุเรียนทุกคน Love หม่าล่ามาก อร่อย ฮัลโหลมาเจอกับปิง Roam2gether อีกแล้วนะคะ คลิปนี้ปิงจะพามาเที่ยวสิงคโปร์นะคะ หลังจากที่เราไม่ได้มาเที่ยวเลยนะคะ แล้วก็เราไม่ได้ออกต่างประเทศเลยตั้งแต่โควิดนะคะ พอเขาปล่อยแล้วเราก็ยังไม่ได้ออกไปอยู่ดีนะคะ เพราะว่าไม่ว่างเลยทำงานเนาะ ตอนนี้ปิงก็มีเวลาว่างมาเที่ยวแล้วนะทุกคน รอบนี้นะคะเราจะมาเที่ยวสิงคโปร์แบบ insider เป็นแบบมีคนที่แบบเรียนอยู่ที่นี่นานมากแล้วนะคะ แล้วก็เขาแบบพาเราเที่ยวอะไรเงี้ย ไปกินร้านแบบ insider ไปกินร้านแบบพื้นเมือง ร้านที่แบบอาจจะไม่มีในรีวิวอะไรเงี้ย เป็นร้านที่คนที่นี่เท่านั้นถึงจะรู้ว่าอร่อยอะไรเงี้ย แล้วก็พาไปเที่ยวต่างๆนานานะคะ รอดูในคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบ Roam2gether ของปิงนะคะ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนี้นะคะ คอมเมนต์คุยกันได้นะคะ ว่าใครอยากจะไปสิงคโปร์หรือไปกันมาแล้วนะคะ ปิงเชื่อว่ามีหลายๆคนที่แบบได้ไปเที่ยวก่อนปิงแล้วเรียบร้อย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนก็เริ่มออกกันนอกประเทศหมดแล้วนะคะ วันนี้ก็ไปเที่ยวกัน มาเร็ว นี่เรากำลังจะไปดูโจชางงีนะคะ ก็คือเป็นแบบน้ำตก เราต้องขึ้นบัสไปดูนะคะทุกคน เรื่องพีคเรื่องที่หนึ่งของคลิปนี้นะคะ ก็คือเรามาถึงเขาไม่เปิดน้ำค่ะทุกคน จริงๆแล้วว่ามันจะมีน้ำไหลลงมาตรงนี้นะ แต่ว่าวันนี้พอเรามาถึงก็คือเขาไม่เปิด เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเขากำลังทำความสะอาดทุกคนเห็นปะเขากำลังแบบทำความสะอาดอยู่ทุกคน คือกลืนไปกับต้นไม้มาก ฉะนั้นเราก็จะไม่ได้เห็นน้ำตกวันนี้นะคะ แต่เราพามาดูน้ำตกวันหลัง <laughs> ไปงั้นไปกินข้าวกันดีกว่าค่ะ เศร้าหนึ่ง เฮ้ยทุกคนปาฏิหาริย์ก็มาถึง เราเจอน้ำแล้วทุกคน นี่ก็คือน้ำที่เรารอคอย ตอนนี้เราก็มาถึงลาเวนเดอร์แล้วนะคะ ทุกคนมากินข้าวมื้อแรกกันนะคะ ก็ปิงก็ไม่เคยมานะตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูว่าที่เขาได้กล่าวขานมานั้นเป็นดังนั้นหรือเปล่า แล้วเขาบอกว่ามันจะต้องรอนะคะ แบบครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปดูก่อนว่าเราจะรอกันไหวไหมนะคะ ก็ไปดูกัน นี่นะคะคือร้านที่ได้มิชลินร้านแรกนี่ไงมิชลิน 2021 เราไม่รู้นะจริงหรือเปล่า แต่ว่าเพื่อนคนสิงคโปร์เขาบอกทุกคนคือร้านนี้เรามาชิมกัน ระหว่างการรออาหารอยู่ค่ะ อันนี้อะไรนะ เตเปง ชานมก็ชาต่างๆ ลุยฉานะคะ ลุยฉากับอูหลงชา ลุยฉาคือชาเขียว ระหว่างรอนะคะที่เขาไปต่อแถวซื้ออาหารมิชลินมาให้เราเนี่ย ชื่อร้านนี้นะคะ ชื่อร้านต้าขวาอะไรนะเดี๋ยวกันนะ ต้าขวาจูโรมีเถียวเซียนไม่ใช่ ต้าหัวจูโร่หมี่เถียวเมี่ยนนะคะ ก็คือเป็นร้านแบบเส้นๆบะหมี่อะไรเงี้ยที่แบบดังมากคือคนเยอะมากทุกคนคือคนต่อแถวแบบยาวอะไรเงี้ยนะคะ อยู่ที่ลาเวนเดอร์นะ แล้วก็วันนี้เป็นวันแรกนะคะ ที่เรามาสิงคโปร์คือว่าเราอะมาทั้งหมด4วันนะคะ ซึ่งจริงๆอะมันน้อย แต่ว่าแบบมีเวลาแค่นี้นะคะ ก็เลยมา4วันเนาะแล้วก็เราจะแบ่งให้เป็น part ๆนะคะ แล้วก็ไปเที่ยวด้วยกันหิวข้าวมากตอนนี้นะคะ ก็คือรออยู่ว่าจะเป็นยังไงนี่คือแบบ เล่นน้ำกระป๋องอยู่ อากาศไม่ค่อยร้อนเลยนะ ตอนที่ปิงมาตอนนี้นะคะ อากาศไม่ค่อยร้อนแล้วก็ช่วงที่ลงเครื่องมามีฝนเพิ่งตกเสร็จ ตอนนี้มันก็เลยไม่ร้อนนะทุกคน มาแล้วทุกคน มันคือบะหมี่แห้งนั่นเองท่าดาดาน่ากินมาก ตอนนี้อยู่ไชน่าทาวน์นะคะ เป็นคนไทยมาถึงนี่ก็คือมากินทุเรียนมูส เพราะว่าเพื่อนนะคะ บอกว่าร้านนี้ก็คือแบบอร่อยอะไรอย่างเงี้ย ทุเรียนมูสเขาอร่อย เราก็เลยมาลองชิมนะคะ จะชิมนิดเดียวพอ เพราะเราไม่ชอบทุเรียน คือเข้ามากลิ่นคือตลบอบอวนมากทุกคน กลิ่นคือตลบอบอวนมากจริง นี่ราคาเราสั่งไปราคา 5.8 นะคะ แล้วก็เพิ่ม durian shot 2 หยวน ได้แล้วจ้า นี่มันคือ <laughs> นี่คือทุเรียนปั่นเหรอหรืออะไร คนที่ไม่ชอบกินทุเรียนหลายคนมาเจอกัน ข้างล่างมันเป็นมูสแล้วข้างบนมันเป็นทุเรียนทุกคน
ไปไหนกัน 这来的，直接对嘛？
คือตรงมูสอร่อยนะ แต่ข้างบนอะ คนชอบกินทุเรียนต้องชอบ คือมูสอร่อย สถานีต่อมานะคะ เหล่าปั้นเต้าฮวา ก็คือเต้าหวยนั่นเอง เขาบอกว่าดังมากร้านนี้ต้องกินนะคะ ก็คือแบบเขาขายเต้าหวยแบบนี้ทุกคน มันมีหลายอย่าง เนี่ย มีแอลมอนด์ก็มี แล้วก็แบบน้ำเต้าหู้ เต้าหวย อันนี้ก็คือซื้อน้ำเต้าหู้และเต้าหวยนะคะ นี่ ก็คือข้าวหวานสลับไปมานะคะ ทริปนี้วันแรกก็คือกินกันตัวแตก ก็คือร้านนี้เป็นร้านข้าวหมูแดงนะคะ ที่มีชื่อเสียงภาษาจีนเราจะเรียกว่าชาชาวฟ้านนะคะ ชาชาวฟ้าน ข้าวหมูแดงร้านโรสพาราไดซ์มันเป็น hawker ที่มีชื่อเสียงแล้วก็อร่อยนะคะ คนพื้นเมืองพื้นที่ก็คือบอกเราว่าแบบเฮ้ยต้องชิม หลังจากที่กินบะชอหมี่ไปแล้วนะคะ ก็คืออิ่มตัวแตก แล้วก็เมื่อกี้ก็กินชานมไปด้วย แล้วก็ตอนนี้ซื้อเต้าหู้และน้ำเต้าหู้พร้อมกับข้าวหมูแดงนะคะ ก็กินยาวๆจ้าวันแรกก็คือตัวแตกแล้ว ชิมเต้าหวย อันนี้อร่อย อุ้ยอันนี้อร่อยอ่ะ ไม่เหมือนเต้าหวยที่ไทยเลยอ่ะ มันไม่เหมือนเต้าหวยที่ทุกคนเคยกินอ่ะ มันคือเหมือนแบบเป็นพุดดิ้ง พุดดิ้งน้ำเต้าหู้อ่ะ
If you cannot finish, never mind, just try only.
อร่อยมาก อ่ะ เราจะชิมข้าวหมูแดง ที่เขาว่าอร่อย ดูน่ากินนะ ข้าวหมูแดงเขาดูน่ากินอ่ะดูดิมันคือแบบเป็นเนื้อแบบ
The Sugar Thing Thailand have also Sugar cane drink. Louder for you.
อร่อย อร่อยมากทุกคน คือตอนที่ไปอยู่มอต้นอ่ะ เคยอยู่มาเลเซียอยู่แล้ว ก็เลยเคยกินข้าวหมูแดงแบบนี้ มันอร่อยกว่าข้าวหมูแดงแบบไทยนะ ทุกคนก็จะบอกว่าข้าวหมูแดงคืออร่อยมาก แต่จริงๆแล้วปิงเคยอยู่มาเลมาก่อนนะคะ ตอนม.1 ม.2 ม.3 นะข้าวหมูแดงมันก็เป็นแบบนี้แหละ แต่คือร้านนี้มันเป็นแบบหนังมันแบบกรอบๆ แล้วมันก็แบบมีกลิ่นแบบไหม้ๆนิดนึง แล้วมันก็แบบหวานๆ ข้าวเขาก็แบบหอมๆ กินกับน้ำจิ้มที่แบบเป็นพริกอะคืออร่อยมาก อร่อยจริง คือข้าวหมูแดงที่ไทยนี่คือแบบชิดซ้ายเลยอะไรเงี้ย ที่นี่อร่อยจริง ตอนอยู่มาเลก็คือกินบ่อยมาก แต่ร้านนี้ก็คือเขาบอกว่าอร่อยนะคะ Roasted Paradise แต่ว่าร้านนี้มันมีอยู่แค่ที่นี่อ่ะ ปิงไม่แน่ใจว่าที่ไหนอ่ะ อันนี้คือแบบเพื่อนคนมาเลเขาขับพามากินอะไรเงี้ย มันอยู่ใน hawker เห็นปะมันอยู่ใน hawker อย่างเงี้ย แต่ว่าเดี๋ยวแปะให้ว่าแบบมันอยู่ตรงไหนนะทุกคน แต่ปิงไม่รู้นะว่านั่งรถไฟใต้ดินอะไรมายังไง เพราะวันนี้เพื่อนคนสิงคโปร์เขาขับรถพากินนะคะ แล้วเราก็เลยแบบไม่รู้ว่าถ้านั่งรถไฟใต้ดินมา เขาจะต้องมาลงตรงไหนถึงมันจะมาโผล่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็คือร้านนี้นะ คือร้านนี้นะทุกคนชาวเว่ยเทียนถางเขาบอกว่ามีแต่ที่นี่เท่านั้น ก็ไม่แน่ใจ แต่เดี๋ยวจะแปะพิกัดให้ เดี๋ยวถามเขาให้ว่าที่ไหน และแล้วเราก็ถึงที่พักนะคะ เพราะว่าเขาให้เช็คอินได้ประมาณบ่าย 2เนาะ เราก็เลยไปเที่ยวกินจนตัวแตกมาก่อนนะคะ แล้วก็รอบนี้เราพักที่นี่ค่ะ โยเทล มาถึงเราก็มาเช็คอินก่อนนะคะ ได้บัตรห้องมาแล้วนะคะ เราก็จะแตะบัตร โอเค บรรยากาศโรงแรมนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปดูห้องกันดูดีมาก เป็นโรงแรมแบบใหม่มาก แล้วก็แบบคือดูดีอะเข้ามาคือดูดีเลย แล้วก็ location ก็ดีนะคะ อยู่ที่ออชาร์ด ถึงห้องแล้วนะคะ ห้องก็จะประมาณนี้ สวยนะดูสะอาดสะอ้านแต่แบบมันก็จะแบบไม่ได้ใหญ่มาก ก็เป็นซิงค์นะคะ แล้วก็วิวห้องน้ำค่ะ ข้างนอกจะเห็นเราไหมไม่รู้ แต่เขามีม่านให้นะทุกคน เตียงปรับได้ด้วยอ่ะ น่ารักมากดู อ้าวมันขึ้นหรือเปล่า เอ้ยมันขึ้นนะนี่ ให้มันลงก็ได้ เฮ้ยดีก็คือมีเตารีดให้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นไดร์เป่าผม มีให้พร้อมไม่ต้องพกมานะทุกคนถ้าพักที่นี่ ตอนนี้เราก็ถึงโรงแรมแล้วนะคะ เราพักที่โรงแรมโยเทลนะคะ ซึ่งปิงคิดว่าน่าจะเป็นโรงแรมใหม่เนาะ เพราะว่าปิงก็เพิ่งจะเห็นแล้วก็เพิ่งเห็นคนรีวิวมา เราก็เลยรู้สึกว่าสวยดีแล้วก็ location คือดีเลิศ ใครที่มาจากสนามบินนะคะ ก็นั่งรถไฟใต้ดินมา มันก็จะถึงเลยมาลงที่ออชาร์ดซึ่งอันนี้มันจะมีแบบทางให้เดินลิงก์จากออชาร์ดเลยเดี๋ยวพาไปดูนะคะ แต่ว่าวันนี้ปิงไม่ได้นั่ง MRT มา ก็เรานั่งรถมานะคะ แต่ว่าเดี๋ยวหลังจากเนี้ยเราก็จะนั่ง MRT ไปทุกที่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่า location โรงแรมนี้ดียังไงนะคะ แล้วก็ราคาโรงแรมนี้อยู่ที่ประมาณคืนหนึ่งตก 2,000 กว่าบาทนะคะ แล้วก็ห้องก็ไม่ใหญ่มาก ปิงคิดว่าห้องก็ค่อนข้างเล็กนิดหน่อย คือภายในโรงแรมอะดูใหม่ดูแบบดี แต่ว่าห้องเล็กนิดหน่อย แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เสียก็คือห้องน้ำเพราะว่าคือห้องน้ำอะมันเป็นแบบมันไม่มีที่ระบายอากาศอะทุกคนมีเครื่องดูดมันมีเครื่องดูดอากาศนะ แต่ว่าเวลาถ้าแบบสมมติว่ามีคนนึงถ่ายหนักหรือปวดท้องอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหม็นตลบอบอวนทั่วห้องแน่นอน คนที่นอนอยู่ปิงเชื่อว่าน่าจะนอนไม่ได้ปิงคิดว่านี่คือข้อเสียของที่นี่ แต่ว่าอย่างอื่นก็คือดีนะคะ มีเครื่องอำนวยความสะดวกทุกอย่างไม่ต้องพกมาอย่างเช่นไดร์เป่าผมเตารีดตู้เซฟมีหมดเลยนะคะ แล้วก็ราคาก็โอเค location ก็ดี วิวห้องน้ำนะคะ ก็วิวดี แต่ว่าข้างนอกสามารถมองเห็นเราได้ เขาก็บอกว่าถ้าต้องการความเป็นส่วนตัวก็ดึงผ้าม่านลงมานะคะ ก็ถ้าใครจะมาเที่ยวสิงคโปร์แล้วก็อยากได้แบบ location ดีๆราคาไม่แพงมาก ห้องแบบใหม่ๆ แบบโรงแรมดูแบบว่าสวยใหม่อะไรเงี้ย location ดีราคาไม่แพงนะคะ ก็แนะนำที่นี่เลยโยเทลนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ที่เราไปกินกันมาร้านแรกนะคะ จะเป็นแบบบาชอมีเหรอเรียกว่าบาชอมีอะ
อ่าบาชอม
บาชอมีนะคะ เป็นร้านมิชลินสตาร์1ดาว ซึ่งเป็นร้านแรกที่เป็นเหมือน อยู่ในแบบ food center อะlocal
Local
หน่อย อะไรเงี้ย
food court
อะไรนะ
hawker center
Hawker Center นะคะ ที่ได้มิชลินสตาร์คือมิชลินมันจะมีมิชลินสตาร์มิชลินไกด์ใช่ไหมเป็นร้านแรกที่ได้มิชลินสตาร์นะคะ ส่วนร้านอื่นส่วนใหญ่แล้วจะเป็นมิชลินไกด์ซึ่งก็อร่อยชามใหญ่มากทุกคนที่ปิงกินนะคะ ที่ทุกคนเห็นนะชามหนึ่งประมาณ 8 เหรียญนะคะ ก็ประมาณ 200 บาท จริงๆอะชามหนึ่งแบ่งกัน 2 คนก็ได้เหมือนกันนะคะ จะได้กินได้หลาย ๆ อย่าง แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ไปกินร้านน้ำเต้าหู้เต้าหวยอะไรอย่างเงี้ยชื่อเหลาป้านโต้ฮวานะคะ ซึ่งอร่อยมากมันเหมือนเป็นพุดดิ้งคือส่วนตัวแล้วไม่ชอบกินเต้าหวยเลย เพราะว่ามันมีกลิ่นเต้าหู้แรงอะไรเงี้ยแต่ชอบกินน้ำเต้าหู้นะคะ แต่ว่าพอมาที่เนี่ยคือเต้าหวยอร่อยมันเหมือนพุดดิ้งที่แบบมีกลิ่นน้ำเต้าหู้แล้วก็แบบหวานๆนิดนึงเด้งๆแล้วแบบลื่นคออะไรเงี้ยอร่อยมากกินหมดถ้วยเลย แล้วก็อ๋อก่อนหน้านั้นกินทุเรียนร้านทุเรียนร้านนี้นะคะ คือคนที่นี่เขาบอกว่า ที่เนี่ยชอบกินทุเรียน ซึ่งทุเรียนอันนั้นเป็นทุเรียนมาเลเซียนะคะ ไม่ใช่ทุเรียนไทย ก็จะแบบมีมูสอยู่ข้างล่างแล้วก็ข้างบนอ่ะก็คือเป็นแบบหน้าทุเรียนแบบเป็นเหมือนแบบเหนียวๆหน่อยอะ sticky หน่อยอะไรเงี้ย ก็อร่อยดีนะคะสำหรับคนที่ชอบกินทุเรียนแบบสุก แล้วก็สุดท้ายที่รู้สึกชอบมากก็คือข้าวหมูแดง เขาเรียกว่าชาชาวฟ้านนะคะ ชื่อร้านโรสพาราไดซ์นั่นแหละ เขาบอกว่ามันมีที่นั่นแค่ที่เดียว ปิงรู้แล้วว่าอยู่ที่ไหน มันคืออยู่ที่ MRT Dakota นะคะ ขึ้นให้ตรงนี้ ก็นั่ง MRT มาแล้วก็ต้องเดินเข้ามาหน่อย มันก็อยู่ใน Hawker Center อีกเช่นเดียวกัน อร่อยมาก คือหมูแดงเขาไม่เหมือนบ้านเราอ่ะ บ้านเราจะเป็นหมูแดงแบบว่าแห้งๆหน่อยอะไรเงี้ย มีสีแดง แต่ว่าของเขาอ่ะมันเป็นหมูแดงที่แบบเป็นหมูที่แบบมีติดมันนิดหน่อย แล้วก็แบบหนังมันกรอบๆ เหม็นไหม้นิดๆอะไรเงี้ย แล้วก็กินกับข้าวที่แบบมันข้าวมันเป็นไม่ใช่ข้าวเปล่าอ่ะ มันเหมือนเป็นข้าวที่มีกลิ่นหอม แล้วก็น้ำจิ้มสีแดงๆที่เป็นแบบเหมือนซอสพริก ซอสน้ำจิ้มเหมือนซอสน้ำส้มอ่ะ อร่อยมาก อันนั้นกินด้วยกันมันก็คือแบบตัดเลี่ยนนะคะ ใครอยากจะไปกินก็ไปตามกันได้ที่ MRT Dakota นะคะ เราก็จะพักแป๊บนึงแล้วก็จะไปเดินเล่นออชาร์ดนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะพาไปเที่ยวไหนต่อ วันนี้เป็น day 1 นะคะ ไป ตอนนี้พักก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่ออชาร์ดค่ะ พอออกมาหน้าโรงแรมนะคะ ออกมาทางซ้าย คือแบบหน้าโรงแรมเลยทุกคน หน้าโรงแรมจริงๆ ออกมาปุ๊บ ก็เจอตรงนี้เลยค่ะ Link to Orchard Road นะคะ ไปทางนี้ ตอนนี้ก็จะเดินมา Orchard Road นะคะ ไปช้อปปิ้งกัน อยู่ใกล้โรงแรมมากจริงๆอะ มาทริปสิงคโปร์ครั้งนี้เราจะมาทำภารกิจพิชิตไข่มุกกันทุกคน เราจะชิมชานมไข่มุกเยอะๆนะคะ ว่าแบบรสชาติเป็นไงบ้างอะไรอย่างนี้ เพราะว่าเราอยากกินมากๆว่าที่นี่เป็นยังไง มีแบรนด์อะไรบ้างแปลกๆอะไรเงี้ย อยู่ที่ไทยกินเบื่อแล้ว เราเดินมาเจอร้านชาไข่มุกไต้หวันค่ะ สาวกไข่มุกเราก็ต้องลองแล้ว ของเราได้แล้วค่ะ ว้าว แพคเกจจิ้งมีความน่ารัก ดูน่ากินมากเลยอะสีอะ ชื่อชาซานเชียน กินชา 3,000ค่ะ
อืม อืม
ของไต้หวันนะเขาบอก อร่อยรสชาติเหมือนที่ไทยเลย
ไข่มุกเป็นไงครับ
นิ่มกำลังดีค่ะ ไม่เหนียว แล้วก็แบบมันไม่แข็งตรงกลางอะ
อืมแล้ว
บางร้านต้มไข่มุกไม่สุกใช่ป่ะ ไข่มุกตรงกลางมันจะแข็ง
ใบชาเป็นไง
อันนี้อร่อย หอม อันนี้จะเป็น black tea นะคะ เป็นชาดำ แล้วเขาใส่ครีมด้วย แล้วก็ชาไข่มุกด้วย คือมันเป็นสูตร original เขาอยู่แล้ว แล้วก็มันใส่มาเองอะเหมือนเราไม่ได้สั่งอะเราสั่งแค่
อืม
original มันก็ใส่อยู่ในนี้ แต่เขาเขียนบอกว่าเขาใส่อะไรบ้างอะไรเงี้ย
โอเค
อร่อย มันจะแบบนิ่มๆ นัวๆ แล้วก็ไข่มุกแบบนิ่มๆ เราจะไปลองร้านอื่นต่อ
ไปกันต่อ
แต่ร้านนี้อร่อยถือว่าผ่าน
โอเคป่ะ
แต่เรารู้สึกว่ารอบนี้มาไม่ค่อยร้อน
ทำไมอ่ะ
รอบที่แล้วมาร้อนมาก ร้อนแบบมากแบบไม่อยากเดินอะเมอร์ไลออนพ่นน้ำเสร็จปุ๊บอยากกลับแล้ว ตอนนี้มันก็เดินได้เรื่อยๆ มันแบบมันไม่มีแดดอะแล้วมันไม่ร้อน ผ้าแล้ว
ป้าเดี๋ยวพาไปกินไม่อยากกินอะไรที่มากที่สุดถ้าเลือกได้อยากกินอะไร
ไม่รู้ว่ากินได้หมดเลย ตอนนี้เราหิวแล้วนะคะ เราก็เลยมาหาอะไรกินในนี้โกปิเทียมนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่ง hawker นั่นเอง ก็คือเป็นเหมือนแบบ food center นี่แหละ ดูมีหลายอย่างให้เลือก แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะกินร้านนั้นทุกคน มันคือหมาล่า dry pot หรือหมาล่าเซียงกัวนะคะ ก็คือหมาล่าผัดแห้ง เราก็จะกินหมาล่าอีกแล้ว มาถึงที่นี่ก็กินหมาล่า ความจริงแล้วอยากกินร้านนี้ด้วยนะ หมูแดงหมูกรอบไม่ใช่หมูแดงหมูกรอบหมูแดงเป็ดย่างน่ากินมาก เขาบอกว่า one Michelin star ด้วยนะเนี่ย แต่เราขอไปลองหมาล่าก่อนดีกว่าเนาะ วันนี้กินข้าวหมูแดงไปแล้ว คือเขาแบบผัดเองทุกคน คนเดียวทำคนเดียวจ้า ผัดเองยืนรอนานมากแล้ว และนี่คือเส้นจีนที่เราชอบกิน มันคือเส้นมันเทศนะทุกคน มาแล้วหมาล่าเซียงกัวของเรา จะบอกว่านี่คือ 16 เหรียญทุกคน แล้วจะบอกว่าไม่มีหมูเลย ปิงตักหมูน้อยมาก แต่นี่คือ 16 เหรียญราคาประมาณ 424 บาท ณ วันนี้นะคะ rate วันนี้ที่ปิงแลกมา อยากลอง แต่ถามว่าราคาสูงไหมก็ได้อยู่ ปิงตักหมูน้อยมากเลยนะ มีแต่ผักกับวุ้นเส้น ชิมค่ะ หมาล่าเซียงกัวราคา 400 กว่าบาทของเรา ร้อนจะบอกว่าเหมือนเขาใส่พริกน้อยมั้ง ปิงก็บอกว่าเผ็ดมากแล้วนะ แต่เหมือนที่นี่แบบเหมือนเขาใส่พริกน้อยอะมันเลยไม่ค่อยเผ็ด แต่ก็หอมอร่อยหมาล่า แต่ไม่เผ็ด Love หม่าล่ามาก อร่อย เมื่อกี้ที่เรากินหม่าล่าเซียงกัวนะคะ ก็คืออยู่ที่โดบิคอตไม่ใช่โดบิกอตซึ่งจริงๆตอนแรกอะเดินมาจากออชาร์ดนะคะ แล้วก็เดินมา3ป้ายก็เลยมาโผล่ที่โดบิกอตแล้วเราก็หิวข้าวนะคะ ก็เลยกิน hawker เมื่อกี้นี้ค่าบัตรรถไฟใต้ดินก็คือเราจ่าย10เหรียญนะคะ ในบัตรมี5เหรียญแล้วก็ค่าบัตรอีก5เหรียญ5เหรียญก็ประมาณ100กว่าบาท ค่าบัตรนะคะ อันนี้นะคะที่เรามากินหม่าล่าเซียงกัวเมื่อกี้นี้โดบิกอต เราจะนั่งไปออชาร์ด นี่ปลากระเบนค่ะ stingray หรือว่าฟางหยูนั่นเอง ชาวเขาฟางหยูนะคะ คือปลากระเบน แล้วก็มี chicken wing แล้วก็นี้เป็นห่อหมกปลาค่ะ เราได้เสื้อผ้าจากแบรนด์นี้ค่ะ รู้สึกว่าน่าจะเป็นแบรนด์จีน ได้แล้ว คือเขาบอกว่าปูนะคะ จะมาเป็นสุดท้าย เขาก็จะขึ้นกับข้าวอย่างอื่นก่อนอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็ต้องแบบค่อยๆกิน เพราะว่าไม่สุดท้ายถ้าเราอิ่มก่อนแล้วปูมาก็คือไม่ได้กิน